ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน zombie state นะครับ และที่ผมหายไปหลายวันนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ แม่งร้อนในนะครับ ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งเป็นโคตรใหญ่อะพูดแทบไม่ได้อะ <laughs> กินอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอย่างเจ็บ ตอนนี้ก็ค่อนชั่วแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแบบนิดหน่อยนะครับ ก็มาครับ มาเล่นกันเลยนะครับ วันนี้ zombie state ครับผม อืมมาไป โอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้อง ไอ้ซอมบี้สาลาย ไอ้นั่นทำอะไรอะหลบอ่ะหลบเลยไอ้น้อง อืม ยิง อ่า เกมนี้ยิง auto เหรอเบรอไม่มีให้ยิงเองเหรอ โอ้ย เยอะจัง โอ้ย ลูกเกี้ยง ไอ้น้องยัดเลย อืม ขี้แตก เอเคเหี้ยสุดโหดอืม อืม อืมกล้าเลยขี้ติขี้ติขี้ติขี้อ่า โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้เชี่ยดิฟอย่างโหด เข้ามาเร็ว ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เดนจิมา ไอ้เชี่ยมันยิง missile ได้ด้วย ไอ้สัส zombie state เลย โอ้ย เจ็บปาก ไอ้เชี่ยโคตรเจ็บปากเลย โอ้ย อะไรเนี่ย สอนเล่นเหรอ เยนทอรี่ อ่ะอ๋อโอ้ยเหี้ยหน้ากากเจสันวอฮี พระเจ้าช่วย ไป begin play อุ้ย มาแล้ววะ มาแล้ววะ ก็เกมนี้เปิดมานานแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ เพราะว่าไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่าผมอยากเล่นตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ยิงเม็ดเดียวแล้วก็ตายเลย damage สี่สิบ สุดโหดไอ้น้อง อืม ไอ้เจี๊ยเนี่ยมันปืนเปลี่ยนเลย โอ้ยลูกโม่ ไอ้เชี่ยสงสัยยิงทะลุได้ไหม ยิงทะลุได้ไหมไอ้เชี่ยลูกเตียงก่อนเลยไป อืม หลบเข้ามาในนี้ก่อน reload โอเค เหมือนจะยิงทะลุนะ โอเค ยิงทะลุครับ อืม โอเค เยี่ยมหมดแล้ว อ่า ability เหรอ ผมว่าผมเอา ammo ดีกว่าไหม โอเค แล้วก็ อ๋อ โอเค เดินไปตรงนี้ใช่ไหม ไปเลยครับ let's go ไอ้เหี้ยเจ็บปากชิบหาย <laughs> ไอ้เหี้ย ตอนนี้มันก็ค่อนชั่วนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่มันก็ยังแบบ มันยังเจ็บอยู่นะครับ ไอ้เหี้ย พูดไม่ชัดเลย อืม ช่างมันก่อนโอ้ย อะไรปืนตะปูเออไอ้น้องเก็บเลย อ้าวปืนกลนะปืนอัดแก๊สนะไอ้ตะปูอัดแก๊สโอ้ย ดี ไอ วาย ไอ้น้อง อืม เอ้ลูกลูกโม่น่าจะดีกว่าวะ ไป อืมโอ้ยยิงทะลุอือหือโคตรฟินโอ้ยเจ็บปาก โอ้ยอือ อือ ไอ้เหี้ยมันมีปุ่มยิงเองเหรอวะ อุ้ยแดดก่อนเลยไอ้น้อง ซอมบี้ปาลูกเทนนิส แต่ที่ปาไม่ใช่เทนนิส แต่เป็นน้ำลาย อ่าคีอ่าเพออ่าผมว่าผมเอา แดดแดดดีกว่านะครับแดดแล้วมันจะแบบอ่าทะลุทะลุศัตรูได้นะครับไม่ชนนะ ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลย โอเค โอเค stage สามมาแล้วอืมเปิดมาก็ยิงกันเลย อืมไอ้เหี้ยตายเฮ้ยอะไร drop อะไร drop ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ลูกซองไอ้น้อง เชี่ยอุ้ย ลูกซองไอ้น้องมาเลยสไลด์อืม Call of Duty ไอ้สัตว์ โอ้ท่า reload อือหือโอ้โหโคตร โคตรตึงโคตรตึง มาดิมาดิ ขอเก็บลูกโม่ก่อนได้ไหม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เคี้ยลูกซองกูอะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่ามัน ใช้อาวุธหลักสลับไม่ได้อะมันต้องใช้ อีกสองอันสลับเหรอ เออเชี่ยจริงด้วยงั้นเอาปืนกลทิ้งไปเลย เอาเชี่ยหมดอีก อืมโอเค ไป เออ อ่ากินเนตคนอ่ากระสุนเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ผมว่า น่าจะดีครับ จากอ่าลูกซองกระสุน มีแค่สองนัดนะครับตอนนี้แม่งมีอยู่สี่นัด <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยเอาเอ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยมันระเบิดได้ด้วยไง ไอ้น้องไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย ประมาทไม่ได้แล้ว ไอ้เชี่ยแม่งปาลูกเทนนิสใส่กูหลบเลย ไอ้น้องเฮ้ยตัวเกิดโอ้ยเหี้ยเต็มเลย โอ้ยเชี่ยเอ้ย เชี่ย อืม อืม โอ้ยเหี้ยระเบิดโอ้ยสุดยอดไอ้น้องอืมอืมไอ้เหี้ยตายตาย เอาปืนกลดีไหมไม่เอาดีกว่าไอ้น้อง อืมกูเล่นโม่เฮ้ยจังหวะนี้มันต้องระเบิดแล้วมั้ง นี่ไง ระเบิดทั่วหน้า ไอ้เสียดโอ้ย อืมไอ้จะปาเหรอเฮ้ยน้องไอ้ มาจบแล้วอืม หลังจาก dash damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ หกวิ เออ ผมว่าแรกน่าจะคุ้มแล้วนะ อันอื่นผมว่าผมไม่ค่อยจะได้ใช้หรอกมั้ง อ่า อันแรกแหละ อืม ไป reload รอ dash เข้าไปเลย อุ้ย เกมสุดมันในน้อง โอ้ยเชี่ยเต็มเลย ยิงหนึ่งทีแล้วโดดถอย อืม ไอ้น้องกูมาแล้ว เฮียยิงเลย โอ้ย ปืนฟ้า ปืนฟ้า ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนดิ เอานี่มา ทิ้งไปเลย เบิร์ด โอเค หลบ reload เกิน อืม โอ้ยเชี่ยแมลงสาบ อุ้งไอ้เหี้ย แม่งโคตรน่าเกลียด เอ้ย The hell no ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว อืม สไลด์ไอ้น้อง สไลด์เป็นเปล่า ยิงแม่งเลย โหลดไป ต่อ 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 ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยตาย โอ้โห หนึ่งตัวหนึ่งเม็ด โคตรฟิน อือหือ เม็ดเดียวพอ อืม เม็ดเดียวพอ เม็ดเดียว โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ย เชี่ยระเบิด อือหือ โอเค มีอีกข้างหลัง โอ้โห ยิงมัน ยิงมัน อ่า หนี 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 ไอ้พวกนี้หนี ไอ้เหี้ย หนีเหรอ ไอ้น้อง โอ้ย ไอ้เหี้ย มาก็ลูกเกี้ยงไป ตายไม่ตาย ยิง โอ้ย เหี้ยมาแก โอ้ย เหี้ย อืม แหลก แหลก ไอ้เหี้ยมันไม่ มันไม่ยอมยิงอ่ะ มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันยิงเองได้เปล่าวะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับ ลูกเกี้ยง โอ้โห ไอ้เหี้ยระเบิด อืม โอ้ย อุ้ย สุดโหด อืม สลับ สักหน่อย ไอ้เหี้ย damage อย่างเบาเลย โอ้ย ลูกเกี้ยงไป ถอยมายิงนี่ โอ้ย เหี้ยตัวเหี้ยอะไรแท้กู ไอ้เหี้ยนี่เหรอ อืม ไอ้เหี้ย reload พระเจ้าช่วย หนีไปไหน ไอ้น้อง มีตัวอะไรตามพี่ไหม เอ๊ะ ข้างบนมี ข้างหลัง อ๋อ แมลงสาบ อืม ยิง ไหนข้างบนมีอะไรมาดูดิ แอบเหรอ ลงมา ไอ้เจ้า อือหือ แดดก่อน ลงมา ลงมา เชี่ยไม่ลงก็ตายอยู่ข้างบนนั่นแหละไอ้น้อง อ่า แทบไม่ต้องคิด ใช่ไหม อืม เออ แทบไม่ต้องคิด ไป let's go boy
Let's get 'em.
โอเคเตะหกแล้ว ไอ้น้อง อือหือ มาปุ๊บกูยิง กูยิง โอ้ยเหี้ยระเบิด อืม เฮ้ย เฮ้ย อูซี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้ก่อน ไปเก็บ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  ไอ้น้อง ไอ้เจี๊ยเอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ลูกซองเก็บไว้ ชอบชอบชอบ อือหือ อีควอไลเซอร์ ไอ้เจี๊ย อีควอไลเซอร์มาแล้ว เฮียอีควอไลเซอร์จาก Call of Duty Mobile reload เลย reload อย่างไว เกลี้ยง ยัด ยิงต่อ ยิงต่อ โอ้ยเฮียหลบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงก่อน ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อยู่ไหนวะ นี่ แอบเหรอไอ้เหี้ย อืม ยิงหลังเลยเอ้ย ชี้แมลงสาบโอ้ยเอ้ย เดดก่อน ไป ไอ้เหี้ยเกิดอันหน้าเลย ลูกเกี้ยงไป ไป ยิง อืม โอเค ตาย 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 ไอ้เหี้ยนี่ระเบิด อืม ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค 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 หลังรถมีหนึ่งตัว เชี่ย ไอ้เชี่ยนี่ต้องโดนลูกซอง หมด หมด โอเค อ่ากระทะลุไป เออ คุ้ม คุ้ม ของคุ้ม ของคุ้ม ไอ้น้อง โอเค เว็บเจ็ด เชี่ย อุ้ย ทะลุโหดว่ะ อุ้ย เชี่ย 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 อุ้ย อุ้ย ปืนม่วง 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 ไอ้เชี่ย กูยิงก่อน ยิงก่อน ยิงก่อน ไอ้น้อง โอ้ย แดดลบก่อน ไอ้น้อง ไอ้อีควอไลเซอร์ เหลาเลย เปลี่ยนปืน เปลี่ยนดิ เออ อืม ยิงก่อนเลย โอ้โห แม่ง มันยิง ยิงมันเบิร์ดอะ ไงดีวะ มันก็ได้ อืม เผื่อจะมีช็อตให้เราต้องยิงไกลนะครับ ตัวนี้ก็กาดไปก่อน อืม โอ้ยเชี่ยลูกเกี้ยง โอ้ยปาระเบิดยัดตัวเอง โอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ยเชี่ยมาเต็มเลย เชี่ยแมงสาบปัญญาอ่อนเนี่ยน้อง อืม โอ้ย เหี้ย อืม ยิงก่อน ยิงก่อน ไอ้เชี่ยลูกเกี้ยงไป โอ้โห คุ้มคุ้มไอ้น้อง อืม ค่อยๆ ค่อยๆ มันยิงเองไม่ได้อ่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ย อืม ลูกเกี้ยงไป แตก ไปไปเหลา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  อะไรเหลาเลย ข้างบนมีตัวหนึ่งเหรอ ลง อ้าว ลงมา ลงมาทำไม หมด หมด โอเค เฮ้ย งั้นก็ทะลุต่อไปดิ ใช่ไหม เออ อันอื่นไม่น่ามีอะไรแล้ว ไอ้ระเบิดนี่ก็ อืม ผมว่าไม่คุ้มว่ะ นี่แหละ ผมว่าทะลุนี่แหละ number one ของโหด ของโหด ไปเลย เวลแปดแล้วนะครับไอ้เหี้ยเจ็บปาก เอ้ย เอ้ยเอ้ยอืมระเบิดระเบิดระเบิดอืมเหี้ยกระจุยกระจายไอ้น้องสุดโหดอุ้ย ลุงโม่ลุงโม่จ๋า โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยโคตรแรง อือหืออือหือทะลุโหดทะลุโหดเฮ้ยไอ้เหี้ยล่วงมาไง เดี๋ยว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 อืมอืมตัวละเม็ดพอข้างบน อ้าวนั่นมันโอ้โหมันยิงไม่ถึงอ่ะ อืม เดี๋ยวเอา เอฟ สิบหก ยิงเอาก็ได้ค่อยๆอ่ะเออตายสักทีไอ้น้อง อืม หมดหมดไอ้เชี่ยมีอือหือทะลุทะลุไปหนึ่งที อืมไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้เชี่ยอุ้ย ยิงต่ออืม อืม ตายแล้ว ยิงยิงไอ้เชี่ยมันโอ้มันไม่มันไม่มีปุ่มยิงให้หรอวะ อี เอบนบนโอเคยิงยิง ไอ้เชี่ยแมลงอือหือ วิ่งเร็วจังวะ เชี่ยข้างบนอืมอืมอืมโอ้ยเชี่ยโคตรเยอะโคตรเยอะ หลบก่อนหลบก่อน reload อืม ยัดต่อยัดต่อโอ้ไอ้เหี้ยแม่งกระเด็น ไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งกระเด็นโหดจังวะ อืมอืมไอ้ต่อเลยโอ้ไอ้เหี้ยหลัง ข้างบนเยี่ยม นะ อืมหมดยัง เหลือสองตัวข้างบนวะ ไอ้เหี้ยลงมาละ อืมอืมค่อยๆเบิร์ดค่อยๆเบิร์ด ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยมาไงเนี่ย ยิงเลยยิงเลย ไอ้เหี้ยอยากยิงโอ้ยเหี้ยแม่งกระเด็นเลย ไอ้เหี้ยกระเด็นเลย ไอ้ กาวิตี้อะไรกันนี่อ่า triple วะ triple barrel ปะ เมื่อยิงออกไปมันจะเพิ่มมาอีกสอง bullet ซึ่ง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์อู้ เงี้ยคุ้มดิ ใช่ไหม เออเงี้ยคุ้มดิไปดิไปดิรออะไร อืม ไอ้เหี้ยเจ็บปากชิบหาย stage เก้าอะไรเนี่ย อ่า combat supply อ่ะ เราต้อง damage อยู่แล้วเปล่า ใช่ไหมอันอื่นก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจก็ damage ไปเลยจะได้ฆ่าบอสไวๆใช่ไหม มาแล้ว บอส ไอ้เจี๊ย อ่า อะไร อะไร คำพูดอะไรไม่อ่าน โอ้ ไอ้เจ้า ซอมบี้เดนจิแม่งมาแล้ว ไอ้สุดโหด โอ้ย ไอ้เจี๊ย โอ้ย แม่งยิง missile ไอ้เจี๊ย ตัวอย่างเงี้ย ไอ้เจี๊ยท่าเดินเหมือนไก่เลยสัตว์ อุ้ย ไอ้เจี๊ยแม่ง อืม ลูกเกี้ยงไป ไอ้สัตว์ยิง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  ไอ้เจี๊ย หัวมัน โยกเยกทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เจี๊ยยิงไม่โดน ไอ้สัตว์ ยิงไม่โดนหัว ไอ้น้อง อืม อืม โอ้โห ไอ้เจี๊ย โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม ไอ้เจี๊ย เอา perk มาอย่างคุ้ม ยิงนัดเดียวแม่งออกสามลูก โอ้โห อืม อืม ไอ้เชี่ยมัน มันตีโง่จังอะ ลูกเกี้ยงไป ถอยก่อน โอเค เยี่ยม ไอ้เหี้ยมันเบาจังวะ เหี้ยเนี่ย อือหือไอ้เหี้ยน่าเอาลูกซองมามากเลย หลบก่อน เอาดิ เอาดิ ลูกเกี้ยงกูมาไง อืม damage ร้อยกว่า โอเค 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 เข้าหัว นี่มันโยกเยกอะไอ้เหี้ยมึงจะโยกเยกมีเหี้ยอะไรเนี่ย กูตี กูยิงหัวไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยมัน โอ้ มันปล่อยพิษได้ด้วย โอ้ อืมสาบลูกโม่ก่อน ยัด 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 เฮ้ย มาแล้วไอ้เหี้ย missile หลบเลย มาอีกลูกพ่อมึง อืม อืม ไอ้เชี่ยมันยิงออกสามแฉก เยี่ยงโหด อือหือ อืม อืม ไอ้เหี้ยมึงโยกเยกทำไมเนี่ย โอ้ อืม จะตายแล้ว จะตายแล้ว ไอ้เหี้ยเม็ดเดียว เออ อีตาย ไอ้น้อง อ้าวเหี้ยหายไปเลย โอเค skip เลย อ่า บอสแม่งตายแล้ว boss fight สุด epic ข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มีนะ เข้าเลย chapter หนึ่งแม็ก ผ่านแล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้น่ารัก อะไรเนี่ย new chapter unlock นี่ chapter ต่อไปกูต้องเจอไอ้ตัวพวกนี้เหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย runner อันนี้อะไร ตัวพ่นอ้วกวะ สวัสดไอ้เหี้ย scorpion ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไร อันนี้ นี่อะไร มันสอนเหรอ อันนี้ talent คล้ายๆ perk ว่ะ ประมาณนั้นมั้ง อุ้ยอะไรเนี่ย Desert Eagle ไอ้เหี้ย สีทองด้วยมึง ร้อยสี่สิบเก้าบาท อืม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วชอบก็กดไลค์ กด sub ให้ผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับนะ หรือจะอยากให้เล่นเกมอะไรนะ ก็บอกได้เลยนะครับผมนะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ย ผมว่า ผมจะทำคลิปสุ่มยานางิดีไหมจากเซเลโซนซีโร่ผมดองเพชรมาประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ อืม โอเค โอเคนะครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม